คนมีแต่ความแข่งขันมีแต่ความแย่งชิงนะ เราเนี่ยหลวงตาตอนเป็นเด็กเนี่ย ครูเคยสอน กีฬากีฬาเป็นยาวิเศษนะ ฮะ จริงไหม แข่งเพื่อมีน้ำใจนักกีฬาว่างั้นเพื่อความสามัคคี ทุกวันแต่กีฬาทุกวันนี้ นะ หวังแต่ชนะ ผู้แพ้เนี่ยโดนเหยียบย่ำไม่ได้มีน้ำใจนะทุกวันนี้คนก็เลยมีแต่อยากชนะอย่างเดียว เอ๊ะ คนชนะได้รางวัลนะเยอะแยะมากมาย รวยเลยก็มี ผู้แพ้เนี่ยได้นิดหนึ่ง หลวงตาว่าลองให้ผู้อะไรแพ้เนี่ยให้รางวัลแบบเยอะแยะเลยผู้ชนะให้นิดหน่อยลองดูนะคนจะอยากแพ้ตลอด <laughs> มันก็เลยแย่งชิงอ่ะเป็นกิเลสความเห็นแก่ตัวก็จะพุ่งสูงขึ้นไม่มีน้ำใจ ไม่เหมือนสมัยก่อน ยุคมันเปลี่ยนเพราะคนไม่เข้าใจเรื่อง นะ ก็เลยมีการแข่งขัน อืม เออ แข่งกันกันทุกอย่างรู้อยากเอาชนะกันทั้งหมดอ่ะ ไม่มีใครอยากเป็นผู้แพ้เลย โบราณเขาบอกว่าแพ้แพ้เป็นพระชนะเป็นมารดูนัยยะความนี้นะ แพ้ไม่เป็นนะทุกวันนี้ ไม่ยอมรับ มันก็เลยเป็นสังคมที่แข่งขันความเห็นแก่ตัวก็จะเพิ่มสูงขึ้นมากมายก่ายกองนี่ก็แหละคือธรรมะ คนก็เลยไม่เข้าใจไม่มีน้ำใจ น้ำใจไม่มีสักหยดเลยเหือดแห้งเหลือเกิน เออ เออ ประเทศไทยเราจะประกาศตลอดว่าเราเป็นสังคมชาวพุทธว่างั้น อะ สังคมชาวพุทธ โอ้นะไม่ได้เราเป็นสังคม นะ สังคมชาวพุทธไม่มีบ่อนนะประเทศไทยไม่มีบ่อนเพราะเป็นสังคมชาวพุทธบ่อนการพนันไม่มีนะ นะ บ่อนนะ เว็บพนันไม่มี เมืองไทยไม่มีเว็บพนัน <laughs> มีแต่คนเล่นพนัน <laughs> มีแต่ลูกค้า นะ สังคมชาวพุทธไม่มีการพนันนะ เออ เออ มีประเทศนอก ลาวเขมร อะพม่า จีนอะไรเขามีหมดแล้วพวกนั้นไม่ใช่พาชาวพุทธมีประเทศไทยเนี่ยไม่มีบ่อน ปลอดว่างั้นเถอะบริสุทธิ์ ประเทศไทย อ่าเพราะว่าประเทศไทยมีกฎหมายเข้มข้นนะปราบการพนัน เนาะเราจะได้เห็นว่าสังคมชาวพุทธเราประเทศไทยเราไม่มีบ่อน ไม่มีนะ ไปถามดูนะถามรัฐมนตรีถามผู้หลักผู้ใหญ่ถามตำรวจนะแถวนี้มีบ่อนไหมไม่มี อ่ะ ประเทศเราเนี่ยเป็นประเทศชาวพุทธไง แม้แต่ขายสลากกินแบ่งเนี่ยไม่มีนะขายแปดสิบบาท <laughs> ไปถามตำรวจดูสิไม่เชื่อ ไม่มีไปถามตามแผงดูเขาขายแปดสิบบาท ไม่ ไม่ขายเกินกฎหมายกำหนดเขาว่าเนี่ยประเทศไทยเนี่ยเป็นอย่างเงี้ยไม่มี เออ หลวงตาเข้าไปดูสถิติเขาจัดสิบอันดับของโสเภณี โลกทั่วโลก หลวงตาเลยไปเห็นอันดับสองอันดับสามกับอันดับหนึ่ง สามอันดับต้นๆอันดับสองเนี่ยโสเภณีประเทศไหนไม่รู้จำชื่อไม่ได้ สองแสนกว่า นี่ถือว่าได้อันดับสาม อันดับสองนี่สามแสนกว่า จำนวนโสเภณีประเทศนั้นๆอันดับหนึ่งเนี่ยสามล้านกว่า ประเทศไหนได้แชมป์รู้ไหม เมืองพุทธ คือเมืองไทย ทิ้งห่าง รวมรวมรวมเก้าอันดับจากสองถึงสิบสิบเนี่ยมารวมกันยังสู้อันดับหนึ่งไม่ได้นะ ฮะ เมืองพุทธเนี่ยเมืองไทยเราไม่มีบ่อนนะ เพราะเรามีกฎหมายเข้มข้นมากเปล่าไม่มีบ่อนไม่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 มีค้าประเวณีไม่มี ประเทศไทยก็ไม่มีคอร์รัปชันนะเพราะมีกฎหมายมีองค์กรหลายตั้งขึ้นมาเพื่อ ไม่มี นะเพราะเราเป็นสังคมชาวพุทธเนาะ นี่เหรือ เนี่ยลองมาถามดูว่ามีหรือเปล่าหลวงตาบอกเขาบอกไม่มี มันโกหกแม้กระทั่งตัวเราเองเห็นไหม เราเป็นสังคมที่โกหก ฮะ อืม ไม่มี <laughs> แล้วปราบยาเสพติดปราบคอร์รัปชันอยู่หมัดเลย ทุกยุคทุกสมัย <laughs> ก็เลยไม่มีเป็นสังคมที่ <laughs> ฮะ ไม่มีหรอกงาน เออ นี่แหละคือสังคมทุกวันนี้ เราไม่มีความจริงใจหรอก เราไม่ได้ยอมรับความจริงเลย เออ เราไม่ได้แก้ปัญหาที่แท้จริงเกิดเรื่องที่หนึ่งก็แก้ปัญหาว่างั้นมันจะแก้ได้ยังไง ฮะ บ้านตัวเองก็รกอยู่ ฮะ จริงไหม เรามีแต่อยากให้คนอื่นดีตัวเองเราไม่อยากดีเลยเนาะ <laughs> จริงไหม นี่แหละคือสัจธรรม อ่ะเราเป็นสังคมที่ไม่ยอมที่ไม่มีสัจธรรมมีแต่เขียนไว้ป้ายคุณธรรมจริยธรรม โปร่งใส เขียนไว้โปร่งใส มีแต่ชื่อ มันเป็นอะไรล่ะ มันย้อนแย้งนะ ย้อนแย้ง เนาะ หลวงตา ที่มาบวชเนี่ยไม่ใช่มาบวชเพื่อหนีความยากจนนะ จำไว้ หลวงตาไม่ได้มาบวชเพื่อจะมา หาความร่ำรวยนะหนีความยากจนนะ ไม่ใช่ หลวงตาไม่ได้บวชมาหาสีกานะ จำไว้ ไปดูประวัติพระสิ้นคิดได้เลย เพียบสีกาเนี่ยเยอะแยะ นะ ไม่ได้สนใจโทษเพราะเบื่อหน่ายความไม่จริงนี่แหละ ฮะโทษเพราะเบื่อหน่ายความเป็นอนิจจังเห็น เห็นคนน่ะนะ เดี๋ยวนี้สังคมเราเนี่ยสังคมโลกเนี่ย ไม่ได้ขาดอะไรหรอกรู้ไหม ขาดน้ำใจ ไม่ใช่สัตว์อะไรอื่นหรอก ที่น่ากลัวทุกวันนี้ สิ่งที่น่ากลัวที่สุดเนี่ยไม่ใช่ระเบิดนิวเคลียร์ ฮะ ไม่ใช่อะไรเลยไม่ใช่อาวุธไม่ใช่อะไรเลยไม่ใช่ไวลงไวรัสไม่ใช่โรคเลยสิ่งที่น่ากลัวเนี่ยสิ่งที่น่ากลัวคือใจคนนี่แหละทุกวันนี้ โดยเฉพาะใจตัวเราเองเนี่ยน่ากลัวมาก อะ จริงไหม ดูดีๆนะ ใจมนุษย์ที่ขาดศีลขาดธรรม ใจมนุษย์ที่ขาดหิริโอตตัปปะ มันจะมีน้ำใจได้อย่างไรอะ น้ำที่เย็นที่สุดก็คือน้ำใจ น้ำที่มีรสเลิศที่สุดก็คือน้ำใจ น้ำที่เย็นที่สุดก็คือน้ำใจ ฮะ งดงามที่สุดก็คือน้ำใจนี่แหละ อะ มีไหมล่ะ มันจะมีได้ยังไงในเมื่อมันขาดศีลขาดธรรมขาดคุณธรรมหลวงตาพูดตลอดศีลธรรมไม่กลับมาโลกาจะวินาศโลกาก็คือมนุษย์คือคนนี่แหละ ฮะ ไฟบรรลัยกัน ไฟอะไรล่ะ ไม่ใช่ไฟแบบ ลุกเผาไหม้นะใจ ไฟบรรลัยกันคือความโลภความโกรธความหลงนี่แหละไฟโทสะไฟราคะไฟโลภะนี่แหละกำลังเผาใจคนอยู่เนี้ยนี่แหละคือไฟบรรลัยกัน ฮะ ใจมนุษย์เนี่ยร้อนรุ่มไปด้วยไฟพวกนี้เดี๋ยวนี้กำลังเผาอยู่เนี่ยกำลังเล่นกับไฟกำลังสุมกันเข้า เผาตัวเองแล้วก็ลามใส่คนอื่นนะ ฮะ ศีลธรรมศีลสมาธิปัญญาคุณธรรมเป็นน้ำที่มาดับไฟในใจ อะ จำไว้ ทุกวันนี้มันไม่มีตรงนี้ไม่มีศีลไม่มีธรรม ฮะ มันจะมีน้ำได้ยังไง ฮะ ใจแห้งแล้งใจดำอำมหิต เป็นสังคมเนี่ยเป็นคนจะสังคมที่หวาดระแวงเชื่อถือกันไม่ได้ อะ เดี๋ยวนี้ลูกสาวก็ ระวังนะ ระวังพ่อระวังป้าลุงนะ ไม่รู้จะ โดน <laughs> ไว้ใจไม่ได้เลยขนาดบ้านตัวเอง จริงๆแล้วมึงอย่ามาแก้ปัญหาคนอื่นนะนะบ้านมึงก็เอาให้ดีก่อนนะนะ ก่อนจะทำความสะอาดบ้านคนอื่นนะ บ้านตัวเองสะอาดหรือยังคือใจตัวเอง อะ อย่าหลงตัวเองอะนะเนี่ยทุกวันนี้มันเป็นคนหลงตัวเอง เป็นคนที่มีอัตตาโทษของคนอื่นเท่าภูเขาโทษของเราเท่าปลายเข็ม เป็นทำนองนั้น เราจะมุ่งไปสู่จากบุคคลอื่นที่อื่นองค์กรอื่นไม่ได้ดูองค์กรตัวเองเลยไม่ได้รู้ตัวเองเลยไม่ได้รู้ใจตัวเองเลย อ่ะ โอ้ยมันเราจะอยู่กันยังไงศีลธรรมไม่กลับมาโลกาจะวินาศนี่ตัวนี้ถ้าธรรมะศีลธรรมไม่กลับมา แต่เราก็ไม่เห็นคุณค่าล่ะ น้ำที่จะมาดับไฟตัวนี้ อะ ดับไฟในใจเนี่ย อะ ทำยังไงล่ะ ลูกหลานเนี่ย ต่อไปรุ่นต่อไปเนี่ย อะ ในเมื่อลูกหลานเนี่ยเด็กในวันนี้คืออนาคตคือผู้ใหญ่วันข้างหน้าเด็กคืออนาคตของชาติเมื่อก่อนเนี่ยเห็นไหม งานวันเด็กจะมีคำขวัญเนาะหลวงตาเป็นเด็ก ฮะ จริงไหม และอนาคตของชาติตอนนี้ ผู้ใหญ่พาเด็กเข้ารีสอร์ทอย่างเงี้ยเข้าโรงแรมอย่างเงี้ย หรือเขาไม่มีที่พักวะ ฮะ เขาเรียกว่าทุกคนวันนี้ไม่มีผู้หลักผู้ใหญ่ อะ นะ ผู้ใหญ่จะให้เด็กมานับถือมันก็เป็นไปไม่ได้เพราะผู้ใหญ่ทำตัวอย่างเงี้ยจะให้เขานับถือได้ยังไงวะ อะ ล้มเหลวสถาบันครอบครัวก็ล้มเหลวเพราะอะไรเพราะขาดศีลธรรมไม่ได้ขาดอย่างอื่นไม่ต้องไปตั้งกฎขึ้นมาหรอก ตั้งขนาดไหนเห็นไหมรัฐธรรมนูญแก้ขนาดไหนก็ตาม ตั้งกี่องค์กรน่ะตอนนี้ ผ่านงบประมาณไม่รู้เท่าไหร่นะ ตั้งขึ้นมาเถอะ ขนาดสถาบันครอบครัวมันก็ยังปิ้นป้อนหลอกลวงกันอยู่ มันล้มเหลวถ้าไม่กับสถาบันครอบครัว พ่อแม่ลูกตอนนี้แยก เข้ากันไม่ได้ อะ นี่แหละคือสังคมจุดจุดกำเนิดของสังคมที่แท้จริงคือสังคมครอบครัวก่อน อะ อะ ตอนนี้มันเป็นอย่างนั้นนะนะ คนมีก็ไม่เห็นช่วยคนจนเลยขาดน้ำใจเพราะอะไรล่ะเพราะมันมีแต่ความโลภ มีแต่ไฟอยากได้อ่ะ โดยไม่เลือกวิธี ที่จะได้มา นี่ก็เรียกตัณหาถมไม่เต็มมีหมื่นล้านก็อยากแสนล้านไม่รู้มันจะมาทำหาอะไรก็เยอะแยะ ฮะ ไม่รู้จักแบ่งปันเลย <coughs> นะ มันก็เลยเป็นสังคมที่เลวร้าย นะ จำไว้ นะ เราเป็นสังคมที่ไม่ยอมรับความจริงไม่ยอมรับธรรมะหรือสัจธรรมนั่นเอง เมื่อสังคม ห่างออกจากความจริงมากเท่าใด คนที่พูดความจริงก็จะถูกรังเกียจเพิ่มมากขึ้นเท่านั้น เข้าใจไหม อ่า หลวงตาเคยพูดตลอด ถ้าช่วยคนอื่นได้ช่วยเถอะ ถ้าช่วยคนอื่นไม่ได้ก็อย่าทำร้ายคนอื่น นะ ทุกวันนี้มันไม่มีเลย เนาะ คนดีกลายเป็นคนโง่ คนที่ถูกเหยียบย่ำนะทุกวันนี้ส่งเสริมคนที่โกงโกงอ่ะ <coughs> อ่ะ อ่าทุกวันนี้ถ้าใครโกหกเก่งเป็นนายกอบตได้นะ ถ้าโกหกหกไม่เก่งก็เป็นรองนายกอบต จริงไหม <coughs> ถ้าคนไหน โกหกแบบโอ้โหจับไม่ได้เลยนะเป็นสจ ถ้าเหนือกว่านั้นนะเป็นสส ถ้าเหลี่ยมเยอะที่เป็นรัฐมนตรีเลย โอ้โหเก๋า มันหรือจะเป็นอย่างนั้นหรือนะ จริงไหม ลองดูนะ ลองดูนะ จะเลวร้ายขนาดไหนก็ลองดูนะ ท่านจะล้มเหลวไม่แต่ลูกท่านเมียท่าน เมียท่านท่านก็จะไม่ไว้ใจแล้วตอนนี้เห็นไหมที่หลวงตาเคยพูด มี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 เด็กคนหนึ่งเด็กผู้ชายไปชอบผู้หญิงข้างบ้าน อะ ไปชอบผู้หญิงข้างบ้าน บอกแล้วก็มาบอกพ่อพ่อ ขอ หญิงคนนั้นสาวคนนั้นให้ลูกหน่อยให้หนูหน่อย ไม่ได้ นั่น น้องมึง แค่คนละแม่มึงอย่าไปบอกแม่มึงนะ เห็นไหม ลูกก็เสียใจ พอไปรักนะ แล้วก็เลยไปจีบอีกคนหนึ่ง ก็เลยมาบอกว่างั้นก็คนนี้นะพ่อไม่ได้นั่นก็น้องมึงคนละแม่ เห็นไหม <laughs> ลูกชายก็เลยร้องไห้ไปหาแม่แม่ทำไม บอกพ่อไปขอผู้หญิงให้ขอสาวให้ พ่อบอกว่า มีแต่น้อง แม่ก็เลยบอกมึงไม่ต้องเสียใจหรอกไอ้หนู มึงจีบได้ทั้งหมดแหละนะนะเพราะว่ามึงไม่ใช่ลูกพ่อว่างั้น เห็นไหม แม้แต่แม้แต่ครอบครัวก็ล้มเหลว เนาะ นี่ที่หลวงตาพูดเนี่ยล้มเหลว เพราะอะไรล่ะเพราะขาดศีลธรรมขาดจริยธรรมขาดสติขาดปัญญาลุ่มหลงในกิเลสตัณหา ฮะ ผัวก็ผิดศีลนอกใจเมียนอกใจภรรยามีกิ๊กว่างั้นทุกวันนี้มันไม่เรียกชู้นะมันเรียกกิ๊ก อ่ะ เห็นไหม ภรรยาก็มีชู้ เออ ไม่รู้ลูกใคร นี่เลยสังคมชาวพุทธ ตื่นตื่นตื่นเนาะพุทธนี่แปลว่าตื่นนะพุทธะ อะ เราล้มเหลวมาก ใจเราล้มเหลวมาก ใจเราไม่แข็งแรงเลยเพราะกิเลสตัณหาย่ำยี นี่ที่พูดมาเป็นธรรมะนะ อ่ะ เพราะฉะนั้น นะ เห็นไหม นี่มีอะไรนะ เอาอะไรนะ เอาเอาภาพหลวงตา เอ่อ ไปใส่กับบิ๊กเต่า อ่ะ อ่ะพระสิ้นคิดเชื่อมโยงสีกากอบ นี่นี่ ติ๊กต็อกคนดูสี่หมื่นห้าหมื่นแล้วแป๊บเดียว ส่งเงินให้สีกากอบเก้าเก้าสิบ เก้าสิบสองหรือเก้าสิบหกล้านหรืออย่างไร <laughs> ดูสิสังคมอะไรแบบนี้แล้วไปดูแล้วเป็นอวตารว่างั้น เออ